สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ ดร.กุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูเออยากจะมาชวนเราพูดคุยถึงเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นะคะ ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงคำว่าความซื่อสัตย์เนี่ย honesty เนี่ยนะคะ มันมักจะมาคู่กับอีกด้านหนึ่งเลยก็คือการหลอกลวงใช่ไหมคะคือความซื่อสัตย์กับการหลอกลวงเนี่ยเนาะค่ะ เราก็มักจะคิดว่าเอ้ยสิ่งที่มันตรงข้ามกับความซื่อสัตย์เนี่ยก็คือการโกหก การหลอกลวงพวกนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งจริง ๆ มันก็ใช่นะคะ แต่วันนี้ครูเอ๋อยากจะมาชวนเราคิดนิดนึงว่าไอ้ในความคำว่าความซื่อสัตย์เนี่ยไอ้ honesty เนี่ยนะคะถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเนาะจริงๆแล้วมันอาจจะมากกว่าแค่แบบว่าเราไม่โกหกนะคะเราอยากจะให้ชวนคิดว่าจริงๆแล้วไอ้คำว่า honesty เนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่เราสามารถเป็นเราจริงๆนะคะ เปิดเผยตัวตนของเราให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้เห็นได้รับรู้นะคะ คือเปิดใจที่จะคุยกันน่ะครูเอ๋อยากให้มองว่าคำว่า honesty หรือความซื่อสัตย์เนี่ยมันมากกว่าแค่คำว่าเฮ้ยไม่โกหกนะ แต่ว่าการที่เราเนี่ยสามารถที่จะให้คู่รักของเราให้คนรักของเราเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในโลกของเราให้เขาเห็นเราอย่างที่เราเป็นได้นะคะนั้นเนี่ย การที่เรา มีความซื่อสัตย์มากๆหรือเปิดใจมากๆอย่างนี้ค่ะบางครั้งเนี่ยมันจะนำมาซึ่งบทสนทนา ซึ่งบางทีมันก็อาจจะสร้างความลำบากใจให้ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราลองมาฟังดูนะคะว่า ไอ้ในความซื่อสัตย์เนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้างนะคะจอร์จออร์เวลนะคะเป็นนักเขียนชื่อดังเลยนะคะ คนหนึ่งเนี่ยเขาเคยพูดไว้นะคะ แล้วคุณเอกชอบประโยคนี้มากเลยเขาบอกว่า perhaps one did not want to be loved so much as to be understood นะคะหมายความว่าบางทีแล้วเนี่ยมนุษย์เราทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะได้รับความรักมากเท่ากับการที่ได้รับความเข้าใจนะคะ ซึ่งอันนี้คุณเอกว่าเป็นประโยคที่มันน่าสนใจมากเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการจริงแล้วในความเห็นของคุณเอกก็คือเราต้องการทั้งสองอย่างละค่ะ แต่บางคนคิดว่าแค่ความรักอย่างเดียวอ่ะมันก็คือแค่รักใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยความเข้าใจเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในทุกคู่เลยนะคะ ทุกความสัมพันธ์เลยนะคะ เพราะว่าครูเอกเชื่อว่ามนุษย์เราอ่ะไม่ได้แค่ต้องการความรักอย่างเดียว แต่เราต้องการความเข้าใจจากอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ ก็เลยชอบ quote อันนี้มากๆเลยนะคะคำพูดนี้มากๆเลยของจอร์จออร์เวลนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นนักเขียนชื่อดังเลยนะคะเนาะทีนี้เขาบอกว่าการที่เราจะ honest นะคะ ก็คือการที่เราจะซื่อสัตย์กับ คู่ของเราคนรักของเราเนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้างเขาบอกว่าให้เริ่มถามตัวเองอย่างนี้ก่อนเลยนะคะ ที่คุณเอ๋บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความว่าซื่อสัตย์เนี่ยหรือ honesty เนี่ยมันมากกว่าแค่ไม่โกหก ไม่หลอกลวงนะคะ แต่มันคือการเปิดตัวเราให้เขาได้เห็นเราใช่ไหมคะมีการเปิดใจคุยกันอย่างงู้นอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าให้ลองถามตัวเองคำถามต่อไปนี้ เพื่อที่จะดูซิว่าเราเนี่ย เหมือน honest นะคะเปิดใจซื่อสัตย์กับคนรักกับคู่ของเรามากน้อยแค่ไหนนะคะเขาถามว่าให้เราลองถามตัวเองว่าเนี่ยเราสามารถที่จะพูดทุกอย่างได้ไหมนะคะ พูดแบบออกมาจากใจเลยนะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยให้คู่ของเราฟังให้คนรักของเราฟังได้ไหมนะคะ ข้อ2นะคะว่าแล้วเราอยากจะพูดหรือเปล่านะคะ อยากจะพูดทุกอย่างที่มันอยู่ในใจของเราเนี่ยให้เขาฟังหรือเปล่า หรือว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราพูดไม่ได้เนอะบางสิ่งบางอย่างเราแบบเรารู้สึกถ้าเราพูดไปเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างทำให้เราต้องกักเอาไว้ไม่กล้าพูดนะคะ ข้อที่3นะคะให้ถามตัวเองว่าเรารู้สึกสบายใจไหมรู้สึก comfortable ไหมรู้สึกในการที่จะพูดคุยเรื่องที่อยู่ในใจเราเนี่ยในหลายๆเรื่องเนี่ยกับคนรักของเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะเขาถามว่าแล้วมันจำเป็นไหมที่เราอยากจะพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจเราเนี่ยให้คนรักของเราฟังนะคะเป็นคำถามที่เขาแนะนำให้เราลองถามตัวเองเพื่อที่ประเมินว่าเฮ้ยเนี่ยเราอะเปิดหรือยังนะคะเปิดในที่นี้ก็คือเนี่ยแหละเปิดที่จะให้อีกคนนึงเนี่ยเข้ามาสู่โลกของเราหรือเรามีอะไรรู้สึกอะไรยังไงบางอย่างหรือเปล่ากับคู่ของเรากับคนรักของเรานะคะทีนี้เนี่ยอย่างที่ครูเอ๋บอกค่ะว่าการที่เราจะ honest นะคะ honest นี่ก็คือ เปิดใจนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องการไม่โกหกหรือไม่หลอกลวงเท่านั้นแต่ว่าเปิดตัวเองด้วยเปิดใจด้วยนะคะให้เรามีความสัมพันธ์แบบให้เขารับรู้ตัวตนของเราอย่างที่เราเป็นให้เขารับรู้ความเปราะบางความอ่อนแออารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยอะไรบางอย่างพวกนี้นะคะเขาบอกว่าอย่างเงี้ยเราจะเริ่มยังไงนะคะเพราะจริงๆแล้วคุณเอ๋เข้าใจว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ง่ายสำหรับทุกคนนะคะคนเราทุกคนเนี่ยมักจะมีอะไรติดอยู่ในใจนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่า บางทีเราก็ไม่อยากบอกนะคะและหลายๆครั้งเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราไม่อยากบอกเนี่ยเพราะว่าเราก็กลัวถูกตัดสินใช่ไหมคะถ้าเราบอกอะไรไปเนี่ยบางทีเราก็เกรงว่าคนอื่นเขาจะคิดว่าเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ของหรือถ้าเราเคยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเขาจะคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีหรือถ้าเราเรื่องนี้เขาฟังเขาจะคิดว่าเราเป็นคนอ่อนแอหรือ บางคนเขาจะว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้เขาคิดว่าเราดราม่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่อยากบอกเขาเพราะว่าเรากลัวที่จะถูกตัดสินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ถ้าเราจะพยายามเปิดพื้นที่ตรงนี้สำหรับคู่ของเราใช่ไหมคะเราก็ต้องเริ่มจากการสื่อสารโดยที่ไม่ตัดสินกันและกันนะคะเมื่อเราไม่ตัดสินเขานะคะเราก็หวังว่าในทางกลับกันนะคะกับคู่ของเราเนี่ยเขาก็จะไม่ตัดสินเราเหมือนกันนะคะแต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วก็คือพยายามเปิดพื้นที่ในการสื่อสารนะคะโดยที่ไม่ตัดสินกันและกันนะคะอันนั้นคือหนึ่งในวิธีที่ครูเอ๋แนะนำนะคะในการที่จะเพิ่มพื้นที่เปิดพื้นที่ตรงนี้นะคะเพื่อที่ให้เราได้สามารถเขาเรียกว่า be authentic นะคะ authentic ก็คือเป็นตัวเราจริงๆนี่แหละให้เขาได้เห็นตัวเราอย่างที่เราเป็นนะคะเนาะก็คือถามตัวเองนี่แหละว่าเฮ้ยแล้วมันมีอะไรอีกไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าพูดไม่อยากพูดนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะรับเราไม่ได้หรือเปล่านะคะเนาะก็ตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะนำเข้ามาพูดคุยกันได้เมื่อเรารู้สึกว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเราทั้งคู่ไม่มีการตัดสินซึ่งกันและกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะครูเอกก็จะเกริ่นไว้นิดนึงนะคะว่าการที่เราใช้คำว่าเฮ้ยเราซื่อสัตย์นะอย่างเงี้ยเราพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจเราอย่างเงี้ยค่ะจริงๆจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจำเป็นที่จะต้องพูดก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่มันอาจจะทำร้ายใจคนรักของเรานะคะบางคนเนี่ยใช้เนี่ยแหละนี่ก็บอกให้เปิดใจใช่ไหมบอกให้พูดทุกอย่างที่อยู่ในใจใช่ไหมมาถึงเลยค่ะตำหนิทุกอย่างนะคะว่าทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่มันรู้สึกเราไม่พอใจในคู่ของเราเนี่ยเราก็ว่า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 นะคะโดยที่ไม่รักษาน้ำใจเขาเลยอันนี้ครูเอกก็ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะในเมื่อเรารักกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยใช่ไหมคะเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะคะ ถ้าเราจะพูดเนี่ยคือจริงสิ่งที่อยู่ในใจเราเนี่ยค่ะเราพูดเพื่อก่อนะคะพูดเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดในเชิงที่เป็นการตำหนิติเตียนนะคะการว่าเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะที่บอกว่าเฮ้ยเราจะเปิดเราจะพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจเราแบบให้เขารู้จักเราอย่างที่เราเป็นอย่างเงี้ยค่ะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องใจเขาใจเราด้วยนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเราเปิดพื้นที่ตรงนี้แล้วเนี่ยเมื่อเรามีการสื่อสารการซื่อสัตย์แล้วก็ เหมือนกับว่าเปิดใจที่จะคุยกันเนี่ยค่ะในที่สุดแล้วในสิ่งที่ครูเอ๋คิดว่าเราทุกคนจะได้รับนะคะเมื่อมีพื้นที่ตรงนี้เมื่อมีการพูดคุยกันในลักษณะนี้ก็คือการที่อีกฝั่งหนึ่งคนรักของเราคู่รักของเราเนี่ยค่ะเขาจะรักเราอย่างที่เราเป็นนะคะตัวตนของเราทั้งหมดเลยนะคะอย่างที่เราเป็นนะคะซึ่งครูเอ๋คิดว่าสิ่งนี้แหละค่ะที่คนทุกคนเนี่ยเวลาเรามองเรื่องความรักเนี่ยเราก็อยากที่จะให้ใครสักคนหนึ่งมารักเรานะคะอย่างที่เราเป็นไม่ใช่อย่างที่เราหรืออย่างที่เขาคิดว่าเราน่าจะเป็นนะคะวันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเวลาหมดแล้วไว้เจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ